สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับนาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Natalee World นะคะ วันนี้ก็มาเปิดคลิปบนรถเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่อุดรธานีนั่นเองนะคะ ก็วันนี้อะมีผู้นำทริปของเรา อะ say hi กล้องหน่อย โยมีผู้ร่วมทริปของเรา เย้คุณยาย ยายก็คือเพิ่งตื่น อ่ะแม่ ฮัลโหล โอเค ก็เป็นทริปแบบว่าสั้นๆ ชาร์จพลังหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไปเที่ยวแดนอีสานบ้าง ก็ทริปนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปเจอกันที่อุดรเลยนะ
นั่น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน และเธอสิให้ฉัน เหตุจังใด
เพลงลาวนั่นนี่ภาษาลาว
พอแล้ว
เอาต่อสิ กำลังวันเลย ไปแล้ว พอเถอะ
ที่ฮักกันฉันยอมบ่ได้ และสิให้เฮ็ดจังใด
I love เพลงนี้
พอหัวใจ มันหัก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นาก็อยู่ที่อุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงก็คือค่ำเลยเนาะตอนนี้นะคะนาก็มาเที่ยวที่ UD Town เนาะเป็นตลาด night market ขนาดใหญ่อยู่ที่อุดรเลยนะ คือคนอุดรเนี่ยบอกว่าถ้าใครยังไม่มาที่เนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงอุดรธานีนะคะ ก็ตลาดที่นี่เขาก็แหล่งเป็นแหล่งรวมหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เป็นพวกร้านอาหารต่างๆแบบอะไรเนี่ยก็มีไดโซเห็นปะ มีแบบโออิชิราเมงคือแบบมีหลายอย่าง มากอะทุกคนพิซซ่าฮัทก็ยังมีอะคิดดูดิ ก็เดี๋ยวโซนข้างในนะคะ มันจะเป็นเหมือนตลาดไนท์เนาะก็นากะว่าเดี๋ยวนาจะไปหาของกินกันเนาะก็ปะ let's go แล้วเอาแล้วยาย <laughs> จะจัดแล้วหนึ่งตัว
ดีคุณยายเอาเลย คุมแบบเป็นเกงเสื้อคลุม
เออเอาไปยายซื้อเลย ทุบแล้วหนึ่ง <laughs> เห็นป้าเนี่ยเขาจะขายเป็นพวกเสื้อผ้าเยอะมากเลยทุกคน อะไรนี่ไข่ค่ะ <laughs> ตัวป่วนของทริป เอ้ยคุณแม่คนสวยรอยายจ่ายตังค์ นี่นะ นี่ ส้มตำหนึ่ง อันนี้ขอยืนยันว่ากินวันนี้วันเดียว อันนี้อร่อยมากทุกคนมันเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานคือมาที่นี่ที่ไรคือต้องกินอ่ะเจ้านี้โคตรเด็ดอ่ะ ทุลักทุเลในการ
อร่อยไหมส้มตำ
อร่อยมาก ส้มตำ
อันนี้อย่างหนึ่งที่ดีนะเนี่ย ลองชิมก่อน
อะไรอ่ะ <laughs>
ผ้าหนัก
ดีแม่ชอบ
ผ้าหนัก
เจ้าของร้านไปไหนอะ
น่ารักไหมนะ
<laughs> น่ารักชอบ <laughs> แม่ค้าเชียร์ละ
แม่ค้าเชียร์ใหญ่เลย
ต้องโดนแล้วมั้งนะ
ทรงมันสวยค่ะพี่ ข้างหลังใส่สบายยืดหยุ่นแล้วก็มีเชือกผูก มีสโมกหลังทำข้างหน้าไม่มียืดได้เยอะเลยค่ะ
แม่ค้าขายเก่งมาก
ทีนี้ละ
<laughs> เย้ทุบละหนึ่ง
โดนเลยมาถึงก็โดนปั๊บเลยนะ
ตั้งใจทำผลงาน
<laughs>
มาใหม่ด้วยนะคะ
น่ารักค่ะมองมาแต่ไกลแล้วเนี่ย
ใช่สวยจริงๆทรงมันน่ารัก
โดนละหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ไว้แวะมาค่ะ จะได้มาไหมไม่ใช่คนที่นี่
<laughs> ได้แล้ว เอ้ยตาเราบ้างสิ เดี๋ยวจะพาไปร้านประจำเอ้ย ร้านประจำที่นี่
ร้านประจำใคร
นี่ร้านประจำเรา สองร้านนี้คือจองหมดแล้วนะ คือสไตล์มันน่ารักมากอะทุกคน ไปละเข้าไปร้าน คือราคาถูกมากร้านนี้ดูดิทุกคน ทุกตัวคือแบบ โอ้ยน่ารักตัวนี้ ฮัลโหล น่ารักไหม <laughs> สีชมพูด้วย สีอะไรดีอ่ะ แม่ว่าไง ขาวหรือชมพูดีอ่ะ
ชมพูน่ารัก
ชมพูน่ารักนะ ได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> ทำไมได้ง่ายจัง กำลังรอคุณเขาอยู่นะ รอคุณเขาช้อปปิ้งแป๊บนึง ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมาอุดรเนาะให้มา UD Town นะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบควรมาเนาะ มาช้อปปิ้งกัน เย้ ถึงโรงแรมแล้ว ไปทางไหนวะ ว้าว เย้ ตึ๊ด ว้าว ฮัลโหล ว้าว เป็นเตียงแยกใช่ไหม <laughs> ดีเลยจะไม่แย่งที่กัน <laughs> แม่กันนะ แล้วก็มีระเบียงด้วย แต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนเช้าละกัน ว้าว ประทับใจ ห้องดีมากทุกคน นี่ห้องน้ำ ฮัลโหล เอ้ยดีนะ โรงแรมวันนี้ที่นามาพักชื่อโรงแรมซีวิไลนะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามมาได้นะ ห้องพักดีมากตามธรรมเนียม <laughs> ดีจุงเบย เขาให้แมสมาด้วย น่ารักจัง Stay safe ก็เดี๋ยวก็ จะไปอาบน้ำนอนแหละ เจอกันพรุ่งนี้ นะจ๊ะ
A few moments later.
น้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวทาครีมบำรุงแป๊บหนึ่ง อ่ะ ไม่มีอะไรเลียวเท่าทริปนี้แล้วทุกคน คือนาจะบอกว่าที่จริงอะทริปเนี้ยที่นามาเที่ยวก่อนสอบนะทุกคน ทุกคนเชื่อป่าวว่าถ้าทริปนี้จบแล้วอะกลับบ้านไปอะคือนาต้องสอบ midterm เลยนะ เพราะฉะนั้นแบบนาก็ต้องหอบ พวกเลคเชอร์แบบมาอ่านด้วย เผื่ออ่านแล้วมันก็จะเข้าสมองบ้างนะคะทุกคน ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน อย่าเอาเยี่ยงอย่าง เฮ้ยแต่มันก็ได้นะแบบว่าเที่ยวก่อนไงเราก็จะแบบชาร์จพลังได้เต็มที่นึกออกปะ แบบชาร์จพลังความสุขแบบเต็มที่แล้วเราก็ค่อยไป กลับไปลุยต่อในโลกความจริง ใครจะใช้ทฤษฎีนี้ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวจะอ่านต่อนิดนึงแล้ว แล้วก็ จะเข้านอนแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊าย ตื่นแล้ว Morning ทุกคน ก็คือไม่มีอะไรเลียวขนาดนี้ เพิ่งตื่นเลยใส่แว่น ก็เดี๋ยวลงไปหาอะไรกิน แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาแต่งตัวละ นี่อันนี้ชุดที่จะใส่วันนี้นะ เราจะทำการแปลงโฉมภายใน 3 2 1 ชุบ เสร็จแล้ว เอาฟิตวันนี้นะ ก็คือได้เสื้อจากที่ซื้อตลาดเมื่อวานนั่นแหละทุกคน ที่น่าจะบอกว่าแบบเมื่อวานนี้มันมืดใช่ปะ ตอนนี้เช้าแล้วก็เปิดให้ดู ธรรมชาติสุด ก็เดี๋ยวนาจะไปต่อที่ไหนก็ไปรอดูกันนะ นี่ด้านหน้าโรงแรม เมื่อคืนมันอาจจะมืดไปหน่อยนะ ถ่ายให้ดู ตอนเช้า สวยมาก ห้องพักก็ดีทุกคน บรรยากาศดีมากเลย แซมตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะที่อุดรนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่าบ้านนาคาเฟ่นะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงอ่ะ แต่แบบเห็นป้ายเขาบอก user choice อ่ะ 2021 อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย โอ้ มีน้ำพุด้วย มีบัวดอกบัวเยอะมากเลย เขาบอกว่าเปิดบริการด้านใน เฮ้ยมีเป็นแบบ keyword ให้อ่านด้วยอ่ะ น่ารักจัง เฮ้ยเก๋มากเลยอ่ะ อันนี้คือสีหน้าผู้ที่ ตั้งใจในการเล่นเกมมาก
ตากล้องเราก็ต้อง
อย่างหนักแน่นมาก ดูหน้าของ
โฟกัส
<laughs> แม่ เรื่องอื่นจริงจังเท่านี้ไม่ทำจริง
มีเรื่องเดียวที่จริงจัง
เรื่องเกม
<laughs>
คลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นาด้วยนะ ก็กดกระดิ่งติ๊งตรงนี้ด้วยนะ นี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย